ของเรา
อ่าขอต้อนรับเลยดีกว่าน้องกั้งนะคะ
กั้งวรกรฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับ
กั้
บ
สวัสดีครับ
งลูกกุ้ง
กั้งลูกกุ้งครับ
กั้งลูกกุ้งกุ้งเป็นยังไงมั่งกุ้ง
ไม่ ไม่เตถึงแม่เขาเลยเหรอฮะเนี่ยคนเนี้ย
ลูกกุ้งเป็นไงมั่งกุ้ง
สวัสดีครับแม่สวัสดีฮะ
เออแม่เขาเป็นเพื่อนฉัน
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ถามสิถามสิ
ครับผม
อ๋อรู้จักรู้จักกันมานาน
เออ โอ้ยตั้งแต่นี่ยังไม่เกิดเลย
โอ้
อ๋อนะฮะมีหน้าล่ะกั้งไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ ตอน ตอนนั้นนะฉันจะฉันจะไปแย่งพ่อเขาพ่อเขาหล่อมากอ่ะ
โอ
อ๋อโอ้โช้คดีนะ
แล้วพ่อเขา
นี่โชคดีของพ่อเขา
โชคดีที่กล้าเกิดด้วยฮะ
เออ
บอกว่าพ่อเขามาเป็นแฟนฉันป่านนี้เขาคงไม่มีลูกเพราะว่าฉันเป็นหมัน
ไม่เกิด
เออพี่ไม่ได้เป็นหมันหรอกพี่เป็นผู้ชาย
อีบ้าเป็นผู้หญิงพิการ
อ๋อโอเค
ผู้หญิงพิการที่มันมีเนื้องอกยื่นออกมาบ้า
โอ้ โห
นี่คุยกับกั้งดีกว่า
อากั้งดีกว่า
ครับ
คุยกับกั้งดีกว่าวันนี้มาส่งเพลง
ค่ะ
ครับผมเพลงใหม่ครับซิงเกิลใหม่
ครั้งแรกที่แรก
ครั้งแรกที่แรกครับ
นะฮะกับแฉแต่เช้าของเรา
ครับ
ใช่ไหม
ซิงเกิลที่มีชื่อว่า
ขอเป็นคนสุดท้ายครับ
ขอเป็นคนสุดท้าย
โอ้โห อ่ะซิงเกิลแรกจับเป็นยังไงมั่ง
ครับผม จับ ครับผมก็จับเป็นเพลงเต้นฮะแล้วก็ปล่อยไปก็เหมือนอ่าจุดประสงค์คืออยากให้ทุกคนสนุกกับเพลงนี้ไป
อ่า
อ่า
ฮะแล้วก็มีคนชอบมาเยอะแยะแล้วก็ได้รางวัลจาก
กระแสดีมาก
อี เอฟเอ็ม ด้วยครับผมก็
อ๋อ
อืม
ก็เป็นเพลงแรกที่เปิดตัวได้ค่อนข้างดีมากครับผม
อ่า
อ่า
ตอนนี้ก็เลยมาต่อต่อจากจับก็เลยเป็นขอเป็นคนสุดท้าย
ใช่ฮะ เป็นคนสุดท้าย
อืม
มาช้าบ้าง
นี่วันนี้เอสเอ็มเอสขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยพันกว่า
ใช่ครับเปลี่ยน feel ฮะ
ใช่
อันบอกว่าขอเป็นคนสุดท้าย
อ่
ครับ
คือ
า
ใช
คือเขาอยาก่จะเป็นแฟนเราหรือเขาอินกับเนื้อเพลงชื่อเพลง
น่าจะอินกับเนื้อเพลงครับเพราะว่าจริงๆในเพลงคือไม่ใช่เพลงสมหวังครับผมเพราะว่าขอเป็นคนสุดท้ายนี่คือขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่า
อ่า อืม
โถ
เราเป็นคนสุดท้ายของเขาแต่ว่าเป็นคนสุดท้ายที่เขาคิดถึงก็พอ
โอ้ย
เออ
ใช่ครับ
ตายแล้ว
กั้งซีดีกั้งซีดี
น้ำ น้ำตาคลอ
เออ
ขอเป็นคนสุดท้ายไหมคะ
เออ
ขอที่เขาคิดถึง
ที่เขาด่า
<laughs>
ในในเนื้อหามันอะไรยังไงนะฮะ
ครับก็เนื้อหาเป็นเป็นคนที่เหมือนอ่าแน่วแน่ในความรักมากคือคือรักข้างเดียวอะครับแล้วก็ด้านนู้นเขาก็เหมือนรู้ว่าเราชอบแต่ว่ามันคือการที่ว่าเขาไม่คิดถึงเราสักทีเขาไม่มองเราสักทีจนบอกว่าไม่เป็นไรก็ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอจะคิดถึงก็ได้วันไหนที่เธอเหงาก็คิดถึงเราก็พอ
เออ
อ
โอ้โ
ใช่คืรับ
มวันไหนที่เธอคิดถึงเรานะเออวัน
ห
ครับ
วันไหนที่เธอเหงา
ไหนที่เธอเหงา
เหงาก็
คิดถึง
คิดถึง
คิดถึงเรา
เราก็
เราก็พอ
ก็พอ
พอ
อ๋อ
ครับผม
เออ ลองฟังหน่อยไหมคุณ
อยากฟังอยากฟัง
ขอขอลองฟังสักนิดนึง
อยาก
ได้ครับไป
อ่า
ก่อนนะ
ให้ให้เขาเป็นดีเจสิให้เขา
ฟังครับ
อ่ะ
เป็น
อ่
คุณโยนเข้าเพ
ให้เขาส่งเข้าเพลง
าโยนเลยอ่ะ
ลงตัวเองหน่อย
ครับผมก็ไปฟังซิงเกิลสองของกั้งเลยครับ
เออเออหล่อเนาะลูกชายอย่าง
รู้ว่ายังห่างไกลสายตา แม้ว่าเธอผ่านมาทุกวัน อยากให้เธอรู้ว่าหนึ่งคนที่ไม่มีความสำคัญ อยู่ตรงนั้นเพื่อรอคอย รักที่เธอไม่เคยต้องการ แม้เวลาจะนานเท่าไร ถ้าหากเธอเกิดเหงา และบังเอิญไม่รู้จะคิดถึงใคร ให้เป็นฉันได้ไหม ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ แค่ได้มองเธอไกลๆอยู่ในมุมนี้เพื่อรอถ้าบังเอิญวันใด ที่เธอไม่มีใคร เธอจะรู้ว่ามีคนหนึ่งที่อยากขอ รอเธอ อยู่ตรงนี้ แม้ความจริงจะไกล เหลือเกิน ที่เราจะได้เดินด้วยกัน ก็ทำได้แค่หวัง ว่าจะมีสักวันที่เธอไว้ วัน และมองเห็นฉันได้สักที ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ แค่ได้มองเธอไกลๆอยู่ในมุมนี้เพื่อรอถ้าบังเอิญวันใด ที่เธอไม่มีใคร เธอจะรู้ว่ามีคนหนึ่งที่อยากขอ ให้เป็นเพียงแค่คน
โอ้โหเป็นไงล่ะ
ครับ
สุดท้าย
เฮ้ยมันเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงที่ อ่า ถึงแม้ว่าเราจะเราจะขอเป็นคนสุดท้ายที่คุณคิดถึงแต่เชื่อไหมว่าผู้หญิงคนไหนก็แล้วแต่ที่ได้ฟังเพลงเนี้ย
ครับ
อ่า
นะคะจะคิดถึงคุณทันทีเลย
โอ
อ้าวเฮ้
ไม่ต้องรอ้เป็นคนสุดท้ายแต่มันเป็นเพลง
ย
พี่อ้วนนี่ถึงว่ามีผัวเด็กเนาะ
อะไรอ่ะ
เออ
น้ำเน่าเนาะ
คือเขา เข้าใจ
โอ้ยไม่รู้
เข้าใจว่าเข้าใจอารมณ์วัยรุ่นน่ะ
เออ
เพลงนี้เชื่อว่าใครได้ฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยจะรักผู้ที่ถ่ายทอดเพลงนี้ทันที
โอ้ยขอบคุณมาก
เออ
เพลงนี้ใครเป็นคนแต่ง
ครับ
เออ
เพลงนี้อาพี่เอสเตอร์ครับ
อืม
โปรดิวเซอร์ชื่อพี่เอสเตอร์ครับกับพี่แอมฮะ
อืม
เป็นทีม
เป็น
อืม
Exact
ทีมครับเอของ Exact เราฮะ
อ๋อ
อืม
แล้วเรามีส่วนช่วยในในการทำเพลงนี้ยังไงบ้างฮะ
ก็คือเพลงนี้คือจริงๆถ้าฟังแต่ตอนแรกคือเมื่อกี้จะค่อยๆบิวครับเดี๋ยวมันจะมีท่อนพีคข้างหลังอีกตอนหลังจากนั้นนะฮะ
อ่าแต่ท่อน
อ๋อค่อยๆขึ้นไปเรื่อย
ใช่ครับ
ท่อนท่อนหลังต้องไปติดตามโอ
ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับ ใช่ครับ
เออต้องติดตามดู
้ แล้วมีเอ็ม
เพราะฉะนั้น
วี ยัง
ยังครับอ่าใกล้ถ่ายแล้วครับ
อืม
ก็เดือนนี้ถ่ายแล้วก็เดือนหน้าธันวาได้ดูแน่นอน
มีนางเอกหรือยัง
ยังครับผม
อืม อืม
ยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มีฮะแต่ว่าคืออ่ะ
หาต่อไปเลย
<laughs> นึกว่าจะเล่นแหละไม่คือเราเราเรายังไม่ทิ้งคอนเซปต์ครับคือกั้งเป็นคนเป็นสายเต้นอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นใน
อ่า
เอ็ม วี ก็จะเป็นเพลงเต้นก็ยังมีเต้นอยู่
ๆอ๋อเป็นเต้น
เต้นสเต็ปช้า
ใช่แต่ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามครับอันนี้
เป็นแบบ
โอ
เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ
้
แต่อีกหนึ่งอย่างคือ
อ่ะร้องยาก อืม
เราจะไม่ค่อยชินกั้งกับเพลงช้าเพราะว่าเรา
ใช่ครับ
เออ
เจอการเปิดตัวกับเพลงเร็ว
เร็วมาตลอดครับ
ใช่
อ่าก็ถึงว่าบอกว่าเพลงนี้กำลังจะพูดว่ายากไหมเพลงช้า
อืม
ค่อนข้างครับเพราะว่าเพลงนี้คือต้องใช้อารมณ์นำครับ
อ่า
อืม
คือทุกอย่างคือตอนแรกมีมีอัดอยู่อ่าอัดอยู่หลายครั้งคือทางที่ว่าเราเราเปลี่ยนดนตรีบ้างเราทำอย่างอื่นบ้างอะไรครับเราอยากจะให้มันออกมาได้ดีที่สุดนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ทุกครั้งคือเราก็ช่วยดีไซน์ว่าเอ้ยตรงนี้เราร้องให้เป็นอย่างนี้ดีไหมเพื่อที่อารมณ์มันจะบิวขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อนั่นแสดงว่าคือคือกั้งอ่ะมีส่วนร่วม
ใช่ครับ ก็
ในการเสนอความคิด
ในการใช้ใช่ครับ
แล้วเราถนัดอะไรมากกว่ากันฮะ
อืม
เพลงเร็วเพลงช้า
อ่าจริงๆก็ว่ามันต่างกันเลยฮะพอพอเราเริ่มเริ่มได้สัมผัสเพลงช้ามากขึ้นเนี่ยฮะเรารู้สึกว่าเพลงช้านี่คืออารมณ์แล้วก็คนฟังก็น่าจะได้อารมณ์ที่ไม่เหมือนกับเพลงเร็วเพลงเร็วก็น่าจะเป็น
อืม
อืม
ความสนุกจริงๆชอบทั้งสองด้านเลยครับ
อ
อืม
อืมือ่ะ
มนะ
แล้วคิดว่าอ่าอ่าขออ่าขอเป็นคนสุดท้ายเนี่ยนะคะขอให้อ่าเพลงเนี้ย
อืม
อ่ากั้งกำลังมอบให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็จริงๆอะครับจริงๆเพลงนี้ตอนแรกที่ฟังใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าคือเราอยากร้องให้คนมีความหวังคือในความรักอย่างเงี้ยเพราะว่าเพลงนี้จริงๆอาจจะฟังดูเศร้าหรือว่าอาจจะฟังดูแบบว่าเนื้อเพลงอาจจะดูเศร้าเพราะว่าเราไม่
อ่า
อ่า
สมหวังก็จริงนะครับแต่ว่าคือฟังไปเรื่อยๆคืออยากให้ให้กำลังใจคนอื่นมากกว่าว่าเออไม่เป็นไรหรอกเราก็อยู่ได้ขอเป็นคนสุดท้ายก็พอเหมือนแบบว่าอย่างนั้น
แต่น้ำเสียงที่ถ่ายทอดออกไปด้วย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 ความลึกซึ้งใน
อืม
ครับ
น้ำเสียงแล้วมีเลสใน
อืม
ครับ
มันกำลังคือน้ำเสียงเนี่ย
อืม
ฟังได้ละเอียดเหลือเกิน
น้ำเสียงเนี่ย
ท่านี้
โอ้
นี่ขอโทษ
ครับท่านี้
โหย
นะ
ฟังละเอียด
คือฟังตะเกีย
ใช่
มันละเอียด
น้ำเสียง
มันมีน้ำเสียงมีเลขใน
น้ำน้ำเสียงเนี่ยมันกำลังบอกว่ากั้งเนี่ยกำลังทวินหาใครสักคนหนึ่ง
เออทวินหาเว้ย
กำลังอยากจะ อยากจะบอกเพลงนี้อ่ะมอบเพลงนี้ให้กับใครสักคนหนึ่งจริงไหม
ไม่ไม่จริงครับ
ไม่จริง
ไม่มีไม่ไม่ใช่เป็นสักคนหรืออะไรยังไงใช่ครับเป็นกลุ่ม
ไม่มีเลยทั้งหมด
เออ
คนใช่ครับ
อืม
คือจะบอกที่พี่พี่อ้วนพูดอ่ะไม่ใช่
อ่ะ
แต่จะให้เขาพูดประโยชน์ให้พี่อ้วนก็ไม่พูดสักที
อ๋อ
เออ
แหม
โถพี่อ้วน
ชอบความมี น้ำเสียงที่มีเลขใน
ที่จะทวินหา
คืออย่างนี้
ที่จะ
ใครสัก
ถ้าเรา
ทวีหา
คน
ลอง
ใครสักคน
ลองดูนะว่าบางคนเนี่ยร้องเพลงเนี่ยก็คือร้องเพลงเพราะ
ครับ
แต่ว่าเพลงนั้นเหมือนร้องให้ตัวเองไม่ได้มอบให้ใคร
เออ
อืม
ครับ
แต่เพลงเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นการถ่ายทอดให้ใครสักคนหนึ่ง
โอ้ยขอบคุณมากครับ
นะคะใครสักคนนั้นก็คืออาจจะไม่ใช่สักคนอาจจะเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่ว่ามีความรู้สึกรักเขาข้างเดียว
ครับ
อืม
หรือว่าอยากจะให้เขามารักอยากจะให้เขามามองมันก็ต้องมีความหวัง
อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกับเลสใน
เออ
เลส
เลสในแล้ว
เล
ไน
ก็คำว่าคำความทวินหา
สใน ความทวีหาของ
วันทวินา
เออ
เพลงขอเป็นคนสุดท้ายกันต่อในเบรก
ใช่
ในเบรกหน้า
หน้า
เดี๋ยวมาถามดีกว่านะว่าเออเห็นหลายๆคนรุ่นพี่นี่เขาก็มีละครละครกันเนาะเรา
ครับ
อ่า
มีบ้างหรือเปล่า
ได้ครับ
อ่า
ถ้าใครอยากจะชมผลงานเรื่องละครด้วยนะอ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ
E F M on Tour.
คอนเสิร์ตพลอยปกรณ์เจมส์จิรายุมากปริเล็กธีรเดชเรดวลินทร์แองส้มธนภัทรอันอิสริยาตั้งวรกรสนยูปีเตอร์คอปอธนพงษ์เอ๋อฉันทวิทย์ความหล่อแต่ตลกอิมแพคอารีนาสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ สอง รอบการแสดง รอบบ่ายสองโมงและหนึ่งทุ่มจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา และเว็บไซต์ จี เอ็ม เอ็ม Live สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยกินได้ก็ภัยมา เอส พี อาร์ Solar Roof ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ติดปุ๊บลดปั๊บ
E F M
Yeah.
Top View Music.
เพลงยอดวิวสูงสุดอันดับหนึ่งบน YouTube
Because you know I'm all about that bass, About that bass, no trouble.
All About That Bass
I'm all about that bass, about that bass.
Meghan Trainor เพลงยอดดาวน์โหลดสูงสุดอันดับหนึ่งใน iTunes ประเทศไทย
เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ
ขีดเส้นใต้กบทรงสิทธิ์ อัปเดตกระแสเพลงแรงจาก YouTube และ iTunes ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และวันอาทิตย์ได้ตลอดทุกช่วงดีเจที่นี่ เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม
Ninety-four E F M.
แฉ แต่เช้า สนับสนุนโดย Mazda สาม Sky Active Sport Compact พันใหม่ที่ทั้งแรงทั้งประหยัด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อความงามเซเป้บิวตี้ดริงเชล อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอลน้ำมันคุณภาพที่คุณมั่นใจวัสลีน Total Moisture ฟื้นบำรุงผิว ฟื้นบำรุงทุกสัมผัส และถ้ายังไม่ใช้เงินตอนนี้ เก็บเงินไว้ที่มีก่อน คลิก มี by ที เอ็ม บี ดอท คอม
อ่ากลับมาแล้วขอเป็นคนสุดท้ายซิงเกิลใหม่จากกั้งวรกรนะฮะ
อืม
ใช่ครับผม
ถ้าจะดาวน์โหลดทำยังไงอ่ะ
ครับ ครับผมก็ตอนนี้ iTunes ปล่อยแล้วครับ แล้วก็ติดอันดับหนึ่งอยู่ด้วย
อ่า โอ้
ครับผม
ย
อ๋อ
ก็ขอฝากดาวน์โหลดอ่า iTunes ได้ฮะหรือว่าดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ
อืม
นะฮะดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับผม ห้า เก้า ใช่ครับ
กดออกด้วย
กดโทรออก
ใช่
ครับ
แล้ว
ครับ
ไม่กดโหลด
เอ็ม วี เอ็ม วี อะไรยังไง
เอ็ม วี ก็ธันวานี้ครับธันวานี้แน่นอนครับ
น่าจะได้ธันวา
ฮะ
เพราะว่าอ่าปลายเดือนนี้โดกังก็ถ่ายแล้วครับ
ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
อ่าเมื่อกี้ถามค้างไว้ละครนี่มีไหมครับ
มีครับผมตอนนี้ก็ก็เป็นเป็นช่วงเวิร์กช็อปครับแล้วก็กำลังจะใกล้บวงสรวงเรื่องทอฝันกับมาวิน
อ่า
อ๋อใช่
อ๋อทอฝันกับมาวิน
ใช่
ทอฝันกับมาวินนี่ทำให้ฟุกเกิกผลนี่ดังจนถึง
มากม
เออ
ปัจจุบันนี้
าก
ครับ
เลยนะ
ครับ
ผม
เล่นเล่นเล่นเป็นตัวนั้นเลยใช่ไหม
เล่นเป็นมาวินครับ
แล้วนางเอกเป็นใครอะ
อ๋อ นางเอกเป็นใคร
นางเอกแพตตี้ยังสุมาลินครับ
โอ้
อ๋อเหมาะกัน
เข้ากันเลยอ่ะเหมาะกันเลย
แล้วเขามีแก๊งบอยๆของเขาเยอะแยะไปหมดอู้
เออ
ดี
บ่อยๆ
ดี
คือสนใจบ่อย
ตอนนั้นเจอ
สนใจบ่อยๆ
ตอนนั้นเจอ พี อาร์ Exact ไงแล้วเขาก็เอามาโชว์อยู่ว่าเออเนี่ย
ๆเออ
ใช่ครับ
เออ
เอาฝันมาวิน
เพราะว่าเป็นกลุ่มแบบว่าวัยรุ่นหมดเลยในเรื่องก็วัยรุ่นหมดเลยใช่ก็เป็น
อ่า
อ่ะแล้วเมื่อกี้พี่
ช่วง
เป็นไงรู้สึกไงบ้างที่ได้มาเล่นทอฝันกับมาวิน
เดินก็ อืม
เออ
จริงๆอ่าตอนแรกตอนแรกคือพอได้ยินว่าเป็นทอฝันกับมาวินคือทุกคนก็พูดว่าอุ๊ยดังมากสมัครไม่ทันครับ
ทันไหม
ใช่
ก็จริงๆทันนะสองขวบเด็กมาก
ยังเด็กอยู่
อ๋อ
แต่ไม่ได้ดูฮะแล้ว
อ่ะติดตามด้วยแต่ว่ามีอีกงานหนึ่งที่พี่เดินเข้ามาเนี่ย
ใช่ฮะ
อืม
หน้าตึกแกรมมี่มันจะมีคอนเสิร์ต
ครับ
อืม
นะคะแล้วก็พี่เห็นรูปกั้งอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่ครับ ครับ
มัน
อืม
ผม
คือคอนเสิร์ตอะไรยังไงคะ
เออคอนเสิร์ตอะไรฮะ
ครับคอนเสิร์ตชื่อว่าคอนเสิร์ตหล่อมากๆครับผม
อ๋อ
อ๋อ
เป็นคอนเสิร์ตที่พูดชื่อทุกครั้งก็เขินมาก
เออ
อ่ะก็คือคอนเสิร์ตนี้จะมีจะมีอ่าร่วมกับช่องสามครับผมก็จะมีอ่าพี่ๆดาราจากช่องสามหกคนแล้วแล้วก็มีจากเอ็กซ์ของเราสี่คนฮะคือกั้งพี่แกงส้มพี่ฮั่นแล้วก็อ่าพี่สนยุค
ค่ะ อืม
ครับผมก็จะร่วมใน
อืม
อ๋อ
คอนเสิร์ตนี้ครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่เ
อ่า
อ่า
หมือนเขาอ่าตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นปรากฏการณ์ใหญ่เลยอะไรเงี้ย
อ่า
เมื่อไหร่เขา
ครับผม
อ่า
คอนเสิร์ตนี้
คอนเสิร์ตนี้จะมีวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมครับผมมีสองรอบครับ
อ่า ครับ
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวเอไทม์ก็จะทำอีกหนึ่งคอนเสิร์ตให้พี่อ้วน
อืม
ให้พี่ว่ากับใครครับ
อืม
คอนเสิร์ตแก่มาก
อ่าเธออย่านะถ้าเป็นฉันขึ้นคอนเสิร์ตที่แฟนคลับแก่ๆแม่ค้าฉันเยอะเลยนะ
เฮ้ย อ๋อเหรอ โอ้โห แล้วนอกเหนือจากพี่อ้วนต้องมีใครด้วย
ๆใคร
ฮะมี
แก่แก่มากๆใช่ไหม
มีใครอีกฮะ
มีใครแก่แก่เท่าฉันเหรอในใน ในเอทา
แก่กับพี่ชอตอีก
แก่กว่าสิ
นี่แก่ที่สุดในเอไทม์แล้วนะเนี่ย
โอ้ยแก่ที่สุดในตึก
บ้า
โอ้โห
แก่ที่สุดเลยเหรอตายแล้วกูพิจารณาตัวเองดีกว่า
แก่ที่สุดในเอไทม์อ่ะ
เออ
โอ้จริงๆ
ไม่ไม่
อ่ะ
ไม่ไม่รู้อะแต่มอบให้แล้วล่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพูดถึงไปไม่เป็นเลยกูแก่
ได้ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไม่
มากแต่ผัวกูหล่อนะมึง
ไม่เป็นไร
เออ
เออ
เออใช่เปล่าหรอก
อ่ะแล้วก็ไอ้ไอ้คอนเสิร์ตเนี้ยมันมีการเตรียมตัวซ้อมไปถึงไหนละ
ครับ อ่าตอนนี้เป็นเป็นการคุยเพลงแล้วฮะว่าเราจะร้องเพลงอะไรบนคอนเสิร์ตในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับแล้วก็อ่าได้คุยเป็นบางอย่างแล้วว่าโชว์นี้จะเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็เนี่ยครับเดี๋ยวจากเดือนหน้าครับเริ่มซ้อมแล้วครับ
อืม อืม
อ่าเดี๋ยว
จริงจังแล้วครับผม
อืม
ติดตามกันแล้วกันกับหล่อมากๆแล้ว
อืม
ได้
ก็
เออ
ครับ
ทอฝันกับมาวินเริ่ม
กับมาวินครับ
ใช่แล้วก็
ถ่ายเมื่อไหร่ทอฝันกับมาวิน
ทอไฟกับมาวินเดือนหน้าเหมือนกันครับต้นเดือนหน้าเลย
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
โอ้แล้วช่วงนี้นี่ทำงานเจ็ดวันเลยป่ะฮะ
ก็ทำงานแล้วก็เรียนครับ
อ๋อเรียนด้วยโอ้โห
ทำเรียนด้วยครับเรียนเรียนสองวันแต่ว่าก็อัดเต็ม
อ๋ออัดเต็มเช้ายันเย็นเลย
ใช่ครับเช้าเย็นเย็นครับ
นะฮะ
เอส เอ็ม เอส นี่แบบอัปปีนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวอย่าไปว่าเขาสิ
อะไรครับใจเย็นๆนะใจเย็นนะ
อยากให้พี่อ้วนแรปเหนียวไก่
เลย
แรปเหนียวไก่
จะไม่เป็นหรอกถ้าแรปเหนียวต้องไปปรึกษาสุเทพวงศ์กำแหงก่อน
คืออะไร
เออ
พี่ชายฉันสุเทพวงศ์กำแหงอะ
เหนียวไก่ ก็พี่ก็แรปดิ
แล้วไม่ทำเป็นที่ไหนล่ะ
ก็ลองดู
ฉันฉันร้อง
เดี๋ยวผมให้
ร้องแรปไม่เป็นแต่ถ้าเกิดว่าเล่นแรปเป็น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าอะไรของพี่อ่ะ
หึ
มาที่กั้งเถอะมา
อะไร
ก็สงสารน้องน้องเขายัง
ที่กั้งเถอะ
ครับ
บริสุทธิ์อยู่
อ่ะให้กั้งเอ่อ
อ่า
ไม่ต้องไปการันตีเขาว่าเขาบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์
อืม
หมายถึงบริสุทธิ์อะไรฮะ
จิตใจเขา
จิตใจอัน
จิตใจ
บริสุทธิ์
งดงามของเขา
ไม่เหมือนแตงโมบริสุทธิ์เหมือนกัน
ทำไม
อะไรบริสุทธิ์
สุดด้าม
โถกั้งเช้าๆกั้งก็ต้องมานั่งฟังเรื่องราวอะไรแบบนี้
เป็น กั้งกั้ง กั้งออกไปพักก่อนก็ได้นะถ้าไม่อยากได้ยิน
เดี๋ยว
แล้ว
นะเออ
อ่ะ
ออกตัวออกตัวว่าเป็นเพื่อนแม่
เอาตัว
เออ
ค่ะ
โอ้ยเพื่อกุ้งเอ้ยกุ้งฉันนี่คือการแสดงถามกุ้งฉันเป็นคนเรียบร้อย อ่ะถามอ่าถามถึงเรื่องเพลงก่อน
เออ
ครับ
นะตอนนี้จะตามได้ยังไงย้ำอีกทีหนึ่ง
ครับผมก็อ่าเพลงก็เมื่อกี้อย่างที่บอกรหัสดาวน์โหลดนะครับอีกรอบหนึงครับดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์เก้าดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับ ใช่ครับ ห้าศูนย์ศูนย์เก้า
แล้วไป
แล้ว
ครับผม
ขำอะไรน้องเขาพี่อ้วน
ทำอะไรครับ อ่านเจออะไร
ไม่ ไม่ได้อ่านเจอบอกก้างไปแล้วเหรอเหลือแต่เก้งกวาง
กั้งยังอยู่
กั้งยังอยู่
เขาแค่เบรกแป๊บเดียวคุณ
อันนี้เพื่อนแม่
เออ
ครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ฮะแล้วก็อ่าอินสตาแกรมกั้งละกันครับสมมติก็มีข่าวสารอะไรก็จะอัพนะฮะก็
เออเออ
อ่า
อินสตาแกรมชื่อว่ากั้งวรกรครับก็
อ่า ตาม
K A N G V O R A K O R N ครับผม
อ่า
อ่าเอาย้ำย้ำย้ำไอจีอีกรอบหนึ่ง
ครับ กั้งวรกรครับ K A N G V O R A K O R N ครับผม
อ่าและส่วนของอ้วนรีเทิร์น
อ่าเรียกนั่นไงว่าแล้วเชียว
เออ
ของของอ้วนรีเทิร์น A U N แปดนะคะเออ
เออของนุ้ยนะครับ
เออ
ดี เจ underscore เอ็น ยู ไอฮะ
U I
เออ
อันนี้
อ่า
ของผม
เขาไม่เขาไม่พูดเขาไม่
แตงโม
แตงโม
พูด
dot แตงโม T A N G M O จุดแล้วก็ T A N O จุดนะฮะ
ที่พวก
ครับผม
จด
เราสามคนพูดเนี่ยเขาละสามรอบเนี่ยกั้งก็พูดทีเดียวนะ
เออ
ก็พูดดิ
ไปไปแสนคนแล้วนะของเราล่ะ
เออ
สองคน
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
สองเคสองเคสองคน
ค่อยๆขึ้นเออ
อืมสิบเก้า
อ่ะวันนี้
ครับ
เรียบร้อยแล้วกับซิงเกิลใหม่ของกั้งแล้วก็มาเปิดที่นี่นะฮะ
อืม
ที่แรกครับผม
แฉแต่เช้าของเรา
ใช
ครับ
ด้วยขอบคุณมากที่
่
ยินดีครับ
เอาเพลงมาส่งกันนะฮะ
อ่านิดนึงนะคะอยากให้ติดตามฟังนิดนึงบทบาทใหม่ของกั้งก็คือร้องเพลงช้าแล้วก็
ขอบคุณครับ
ใช่
ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าไม่แพ้เพลงเร็วแล้วก็อ่าใครที่ยังติดกลิ่นอายของการการ
อ่า
dance ของกั้งอยู่เพลงนี้ก็ยัง
อ่า
dance แต่ dance แบบช้าๆแล้วก็มีความหมายทำให้ใครดูแล้วต้องทวินหา
ใช่ ครับครับ
นี่กล้อง
อ๋อทวิน
เออ
ขอโทษนะกล้องไม่ต้องจับหน้าพี่อ้วน
หา
เออ
กล้องจับหน้ากั้ง
จับหน้ากั้ง
อ้าว
เข้าใจป่ะคนดูจะได้ดูกั้งไม่ได้ดู
เออ
คนดูดูพี่อ้วนออกป่ะนะคะพี่กั้งก็นั่งอยู่ในห้องอ่ะ
ไม่
อ้าว
รู้สึกตกสลดมาก
เป็นไรอะ
รู้สึกว่า
เรื่องราวที่เกิดขึ้น
เออ
ดูแล้วจะรู้สึกทวินหากั้งเขาอย่างเงี้
อ่
โอ
ยอ่า
า
้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอจบรายการนี้พี่อ้วนเขามีคิวนะ
อืมไปทวินหา
เออ
ไปทวินหา
เปล่าไปไดผมก่อน
ไม่ได้ผมเสียมาแล้วพอแล้ว
เออเซอร์เหลือเกิน
กล้องไม่ต้องจับมาที่พี่อ้วน
จับที่ก้างเออ
จับไปที่กล้องเออ
โอ
เขา
ค้รับ
คือกล้องก็จะจับคนสวยกับคนหล่อ
อ๋อ
เออนะ
ใช่ไหม
เออ
ไปไปกลับบ้านเดี๋ยวพี่
เออ
เอ้ย
ไป ไปหมดเวลาแล้ววันนี้ขอบคุณกั้ง
อ่ะ
ครับ
มากนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ผมขอบคุณมากครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้า
ะ
ครับผมฝากเพลงด้วยครับ
โหลดเลยนะฮะ
ขอเป็นคนสุดท้าย
เออหมด
อืม
เออ
เวลาแล้วจริงๆฮะเดี๋ยวเราทั้งหมดทุกคนตรงนี้ลา
กับกินชาแนล
Green Channel ไปพร้อมๆกันเลยสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ั บ
ะ
ฮะ
สวัสดีฮะนะฮะและก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามเราขอบคุณ Mazda สาม Sky Active Sport Compact คันใหม่ที่ทั้งแรงทั้งประหยัดเชื่อมต่อโลกออนไลน์พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยสูงสุดรอบคัน
ไหนคะดูแลตัวเองให้ดูดีนะคะเลือกเซเป้บิวตี้ดิงเพราะผู้ชายทุกคนชอบผู้หญิงที่ดูดีอ่ะกินแล้วสวยสุขภาพดีแน่นอน
เชล อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์น้ำมันคุณภาพที่คุณมั่นใจมีจำหน่ายแล้วทุกภาคทั่วประเทศครับวาสลีน Total Moisture ช่วยฟื้นบำรุงผิวแห้งเสียอย่างล้ำลึกให้ผิวชุ่มชื้นน่าสัมผัสตลอดวันครับ
มี by ที เอ็ม บี นะคะรับดอกเบี้ยสูงสุดกว่า ห้า เท่าของการออมทรัพย์เงื่อนไขเป็นไปตามกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วลาลาไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
nine four E F M.
แฉ แต่เช้า สนับสนุนโดย Mazda สาม Sky Active Sport Compact พันใหม่